สวัสดีครับ สวัสดีครับ แปดเท่าไหร่อืม บีเท่าไหร่คืออะไรอ่ะ อันนี้มันมีคนเทคไปแล้วอะดิ พี่ทิ เขาเพิ่มไปแล้วอะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ มาเปิดเอาเลิกเอาชัยให้แมนยูพรุ่งนี้ชนะอาร์เซนอลนะ สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้พี่สักครู่นะ กล่องนี้ลุ้นลายเซ็นได้นะครับ แต่ผมปล่อยได้แค่กล่องเดียวนะ ลุ้นลายเซ็นการันตีสองลายเอ้ยสองรันนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะ เดี๋ยวผมรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมี list เดโก้นะ เดโก้สองกล่องสุดท้ายแล้ว ไม่มีมาเพิ่มแน่นอนแล้ว เดโก้ปีนะครับ แล้วอันนี้มันติดสติกเกอร์อะไรมาไม่รู้เนี่ย ไม่รู้ว่าสัญสัญญาของเคทีแล้วสวัสดีพี่ทีด้วยนะครับ ขอให้ได้ลายเซ็น หรือไม่ก็ run ต่ำๆอ่ะ มันการันตีสองใบ run นะ ผมไปไล่ดูมาแล้ว ลุ้นลายเซ็นได้ ส่วนเบรกนี้ใกล้เต็มนะครับ เหลือประมาณ ฝากเบรกไปเลยว่าเหลือประมาณห้า spot สุดท้ายนะครับ ท่านใดสนใจมาลุยกันได้ สักครู่นะครับสักครู่นะครับ พร้อมแล้วบอกผมนะ เดี๋ยวผมพร้อมลุยเลย เดี๋ยวรอคนแป๊บหนึ่งแล้วกัน สวัสดีทาง TikTok ด้วยนะครับ อันนี้เป็นกล่องเพอนะ อย่าฝันเจมอะไรครับ พี่เจมขายการ์ดด้วยเหรอ ไม่ได้ขายครับ มันเป็นลงเบรกเปิดเบรกครับ กล่องนี้เชียร์ให้ได้ของดีๆนะ ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เปิดเองนะครับ เป็นลูกเพจเปิดนะครับ ปิดเสียงเพลงแป๊บหนึ่ง เองต้องเชียร์ให้โชคดีครับ รอพี่เปิดของตัวเองอ่ะ เองค่อยมาแช่ง เข้าใจปะนี่ใน TikTok นะครับ เด็กๆใน TikTok แซบ อย่าฝันว่าแมนยูจะชนะอ๋อ อย่าฝันว่าแมนยูจะชนะ มันไม่แน่หรอก บอลยังไม่เตะอะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถึงแม้อาร์เซนอลจะแกร่งก็เถอะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ขอแบบ run ต่ำๆสักใบหนึ่งวันนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวไงก็ประกาศประชาสัมพันธ์เลยนะครับ ฝากเบรกด้วยแล้วกัน ตอนนี้มี list มีฟิลเลอร์นะครับ ฟิลเลอร์เหลือประมาณ กี่ spot สุดท้ายวะเนี่ย สักครู่นะหนึ่ง สิบเอ็ด spot สุดท้ายนะ ฟิลเลอร์ของ เมอร์ลินนะครับ ไหนก็ไลฟ์แล้ว ขอฝากเบรกไปด้วยแล้วกัน ดึงนิดนึง จะได้ฮิต แต่กล่องนี้ผมว่าน่าเก็บนะ เก็บแบบเป็นกล่อง ฟิลเลอร์ ส่วนนี้อินเซปหรอ อินเซปเหลือห้า spot แล้วนะ อินเซปตอนนี้ก็ราคากล่องขึ้นไปแล้วนะครับ ได้มากล่องเดียว เหลือห้า spot สุดท้าย อินเซปห้า spot สุดท้าย เอา ปักหมุดมั่วเลยเจมส์ ชึบชึบ มาพี่ทีพร้อมแล้วบอกผมนะพี่ พร้อมแล้วบอกผมได้เลยนะ สวัสดีทาง TikTok แล้วก็ทาง YouTube Facebook ด้วยนะครับ ของมันรู้มืออยู่แหละ รู้มืออยู่ ยังไม่เต็มครับพี่ทีเหลือห้า spot เหลือห้า spot ครับ แต่ยังไม่ได้เรียกเก็บเลยยังไม่ได้เรียก payment เท่าไหร่ รอท้ายๆก็ได้ครับพี่ที สำหรับ Incept นะ เดี๋ยวมาลุยกล่องนี้ก่อน ดูผลประกอบการกล่องนี้ก่อน ขอให้โชคดีครับผม มาพร้อม โอ้ชน ชนกล้อง ชึบชึบ ขอบคุณมากๆที่ขอให้โชคดีนะครับสำหรับ
ก็ได้ครับพี่
มา เดี๋ยวผมส่งกล่องเหล็กไปด้วยนะผมส่งทั้งกล่องไปเลยดีกว่าทั้งนั้นนะ แกะดีๆได้ไหม ผมขออนุญาตกรีดแล้วกัน ขออนุญาตกรีดแล้วกันนะครับ อ๋อมีตรงนี้อยู่นี่ แกะของเสียมาเจม แกะตูดแล้วกันถ้างั้นแกะตูดง่ายกว่า มาขอให้โชคดีครับพี่ขอให้โชคดีครับผม เนี่ยมันจะเป็นหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะกล่องเหล็กอย่างนี้นะ สวยงามนะครับ ชึบ ฟึบฟึบ มาลุยกันขอให้โชคดีครับผม เดือดเดือด โอเค แกะออกมาก็จะเป็นซองอย่างนี้นะครับ ทั้งหมดจะเป็นสามสิบห้าใบนะ สามสิบห้ากราดนะครับ ขอลั่นต่ำๆมีลุ้นทันเซอร์ด้วยนะ ถือว่าทำออกมาได้ดี โชคดีครับพี่พี่ทีนี้จำได้ว่าเก็บประตูใช่ไหม เก็บผู้รักษาประตูเนาะโอ้โหแล้วฉีก ชึบชึบ มาแล้วครับนี่จะเป็นเบรดนะ กลัวผมลั่นลั่นลั่นยังเลยอ่ะเดี๋ยวผมไล่เบรดไปก่อนแล้วกัน เดียโก้ดาโร่นะครับ มาดูขุนย่า หอยลุนนะครับ เซ็กซี่นะ อามัดเดียโล ชิโดโอบิดีนะครับเมสันเมาส์ บูโน่เฟอร์นันเดส โคเน่นะ คอบบี้ไมนูนะครับ อันนี้จะเป็นเบสน่าจะเป็นเบสคล้ายๆกันหมดนะทุกกล่องอูกาเต้ดอกรู รีออนนะครับ เฮฟเว่น มาสลาอุยนะครับ เรเน่โยโร แฮร์รี่แม็กไวนะ มันไทรเดอริสไม่ซ้ำนะครับน่าจะเป็นเก็บเบสให้ครบอ่ะเนาะวิ น่าจะรันนะ อุ้ยแล้วลูนี่ มันใบขาวสองใบเหรอ หรือว่าลายเซ็นวะเนี่ยปกติลายมันจะออกสองอันซ้อนนี่ เดี๋ยวผมดูอักษรไปก่อนแล้วกัน นี่น่าจะเป็นรันนะสีฟ้าเนี่ย อังเดโอนาน่านะครับ เดี๋ยวผมสีฟ้าผมไว้ก่อนเนาะ ต้องสองรันดิ โอ้นี่อ่ะ มีข้างหลังอีก สีแดง นี่ตัวอักษรนะครับเซ็กเซ่นะ เวนรูนี่ เซอร์อเล็กฟูกุสัน ตัว F ฮอยลุนนะครับ บูโน่เฟอร์นันเดส ใน TikTok มันจะกล้องเอียงหน่อย อะไรอันกริกนะครับ ไม่หนูผมดูในดูที่เขาเปิดอะใบลานมันจะออกซ้อนกันแต่ทำไมอันนี้มันออกเป็นข้างหลังอีกอันหนึ่งหรือว่าจะเป็นลายเซ็นวะสโครนะครับ เนมันยาวิดิช เรเนโยโรวิสีแดงเหรอ แล้วนี่สีทองอันนี้ไม่รันนะ แต่ใบนี้สวย นี่รันสองใบนะ นี่ไงไมเคิลคาริกพอดีเลยครับ ผู้จัดการทีมแมนยูตอนนี้นะ อามัดเดียโร แล้วก็เป็นลอร์คีนะ เดี๋ยวผมใส่ sleeve ก่อน เดี๋ยวมาลุ้นฮิตสองใบนะ สีแดงมันของดีอะไม่ของดีสีเนี้ยสวย ใบนี้สวยนะ ถ้าเก็บครบๆก็ได้อยู่นะเนี่ย ผมขอดูแชทก่อนเผื่อพิมพ์อะไรมาเนาะมาดูรันสีฟ้ากันก่อนดีกว่าพี่ที่เอาสามสปอร์ตอ่ะเดี๋ยวผมดูให้นะครับ ถ้าเปิดวันนี้เนาะผมกลัวเกรงว่าจะไม่ได้เปิดวันนี้อะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมใส่ top load ให้นะทุกใบนะ ผมใส่ top load ให้ ขอเป็นลายเซ็นได้ไหมใบเนี้ย มันอยู่ข้างหลังอ่ะ มันคือใบอะไรวะไม่ไม่เคยเห็นแบบนี้ มาดูสีฟ้าครับ โอนาน่า อาร์ ซี ด้วยนะ เฮฟเว่นได้ไหมไปกันที่ดูว่าใบนี้ อือหือเป็นเดียโก้ลีออนนะ ทับสองเก้าเก้านะครับรันสูงไม่หน่อยอ่ะสองเก้าเก้าแต่เป็นตัว อาร์ ซี นะครับ ตัว อาร์ ซี นะ สีแดงมันรันเท่าไหร่ โชคดีโชคดีครับผม กลัวลั่นลายเซ็นอยากลายเซ็นอ่ะ อยากมันออกเซ็นอยู่นะ ตอนดูฝั่งนี้จะรู้ว่า ไม่ใช่เซ็นแล้วอ่ะ โอ้โหรันสามห้าศูนย์เลย โอ้รันอย่างสูงนึกว่าสีนี้รันต่ำๆมาดูกันว่าเป็นใครนะครับขอแบบตัวดีๆนะ ขอให้โชคดีครับพี่ทิ โอ้โหลิซันโดมาติเนสนะครับ โอ้โหต้องไปอยู่ข้างหลังวะ ได้ครับพี่อินเซปถ้าไม่เปิดวันนี้ขอยกได้ครับพี่ทิ โอ้โห นึกว่าลายเซ็น เป็นรันสองใบนะพี่ทิ ขออภัยด้วยนะครับลายเซ็นน่าจะออกยากพอสมควรอยู่นะ ชืบชืบ นี่นะครับ เดี๋ยวผมลองดันอินเซปสักนิดนึงแล้วกัน มันจะเป็นว่างสอง spot นะเดี๋ยวไล่ใส่ top load กัน มีลิซันโดแต่มัน run สูงไปหน่อยน่าเสียดาย นึกว่าสีสีเลือดหมูจะ run ต่ำ เดี๋ยว recap ให้รอบหนึ่งนะครับ ชึบ อินเซป มาใครอยากรู้อินเซปครับ สอง spot สุดท้าย เผื่อมีท่านใดอยากลุยนะ Inception นะครับ มา recap ก่อน อันนี้เป็นใบ insert นะครับ รอยคลีน อามัดเดียโรนะครับ ไมเคิลคาริก หรือซันโดมาติเนสสองสามห้าศูนย์นะ แล้วก็เดียโกรีออนนะครับสองเก้าเก้า อาร์ ซี นะครับ เบส ส่งไปทั้งกล่องนี้นะ พวกนี้ใส่ bubble bubble ให้ครับ มาใครอยากลุยอินเซฟมาลุยกันได้นะครับ สอง spot สุดท้ายเม้นรับที่โพไอ้ที่ปักหมุดได้เลยนะ ดูกัน ชึบ What's up โกสวัสดีครับ What's up โกอะ โกเหลอโหยอะดิ ขอบคุณมากนะครับพี่ทิขออภัยที่ไม่ได้ลายเซ็นนะพี่ทิ เดี๋ยวเราว่ากันใหม่เนาะเมอร์ลินขอให้พี่ทิเดี๋ยวเมอร์ลินน่าจะได้เปิดเร็วๆนี้แล้วแหละเมอร์ลิน เมอร์ลินจะเป็นทั้งหมดห้ากล่องนะครับ แต่กล่องไออินเซปเนี่ย มันราคาขึ้นมากนะตอนแรกผมได้มาหมื่นสอง ตอนนี้เห็นเขาค่ะมัน ราคาพีตอนนี้มันประมาณหมื่นสี่หมื่นห้า คือมันออก on card ดีมาก ออก on card ดีมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อืมบอกเด้งโอ้ใจเย็นเดี๋ยวครับน้องวรณัทเองก็เกินไป เซฟน่าจะได้ลุยพร้อมเมอร์ลินแหละ น่าจะลุยพร้อมๆเมอร์ลินเนี่ยแหละเซฟ แต่ใบพวกนี้ก็น่าเก็บ เป็นแบบว่าอักษรอย่างเงี้ย มีทันเซอร์ด้วย โคตรเท่ น่าจะมีครบทุกตัวเนาะ ตัวอักษรเนี่ย เป็นเบส ตอนนี้กล่องถึงเขาขายพันแปดพันพันแปดเนาะ กล่องแมนยูสำหรับแฟนๆซื้อไปของเป็นของขวัญไปส่งได้นะครับ ผมก็เหลือแมนยูกล่องนึงลิเวอร์พูลเนี่ยแต่ผมเอาไว้เก็บไว้แบบว่าคนได้วอนวันแล้วแจกแล้วกัน โอเคครับทุกท่านเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับเบรกหน้าน่าจะเป็นเมอร์ลินทั้งหมดห้ากล่องเนาะแล้วก็อินเซปได้ลุยกัน ไวๆนี้ครับ เฮ้ยไวๆนี้อะไร เจอทุกท่านวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับที่เพอร์พี่ทิขออภัยที่ไม่ได้ลายเซ็นนะครับ เจอกันใหม่รอบหน้าครับผม บ๊ายบายครับผมขอให้ลงเบรกที่ไหนขอให้โชคดีนะครับจุ๊บๆ บ๊ายบายครับ